พี่น้องลูกหลานเมื่อนี้ฟังฟังเบิงหลายหมู่บ้านนี่ได้เนี่ยเนาะ <coughs> หลายวัดตั้งหกวัดพุ่นนะ หกวัดอีกตั้งหลายหมู่บ้านอีกตั้งหากเลยเนี่ย <laughs> เมื่อนี้หลวงพ่อก็ค่อยๆอยู่ทั้งทั้งนอกเขาก็บอกว่า ประมาณเที่ยงนะหลวงพ่อท่านสิพร้อมท่าน <coughs> เที่ยงที่มา กินเขาเที่ยงอยู่นี่ว่าท่านเนี่ยนำโสมรถประมาณสักสองร้อยกว่าขั้นว่าท่านเนี่ย แต่คนประมาณจะเป็นประพันประมาณพันว่าท่านเนี่ย นัดประมาณเที่ยงหลวงพ่อน่ะหลวงพ่อก็เลย พ่อหอดใบ โม่งเคิงแล้วออกมาแล้วมาฉันน้ำค่อยๆเนี่ยยังว่าท่านแล้วในเห็นแต่ หลวงพ่อเนี่ยพก เออโซเฟอร์บอกว่าหลวงพ่อเปิ้นที่เขามาก่อนเดียวท่านห่วย นั่นเขามาก่อนกับเขาม่านตัว <laughs> การที่ค่อยพวกนั้นค่อยมูใหญ่จักสิมือใดเลยเด้อวะ อ่า บางคนมาจากน้ำโสมมันนั่นน่ะ เขาก็จะว่า ตั้งเข้าอยู่นี่เนี่ยเบิ่งเบิ่งจะมันรถติดฟังฟังเบานะ <coughs> ขึ้นไปอย่างภูเขาภูเขาสามยอดเอง ขึ้นไปก็จะไม่อัดกันอยู่หันมั้งโซสิลงมาได้บ้านเนี่ย <laughs> อืม ทั่วเก้าวัดเพื่อความเจริญก้าวหน้าให้แต่ หลวงพ่อไป ข้าวหนึ่งไป หลวงพ่อปวดหัวเด้ แล้วก็ท่าน ท่านหวดที่ถูกขาตายที่ว่าคอมมิวนิสต์ขานะนะ เพิ่นเป็นเป็นมาลาเรีย เป็นมาลาเรียเพิ่นว่าเป็นเห็นหดผียังบ่เว้นท่านเพิ่นว่า นอนอยู่ว่าผีข้างย่างข้างย่างเขามาท่าน เออ โอ้ กูเป็นมาลาเรียขึ้นสมองได้ท่านกูเป็นมาลาเรียขึ้นสมองเนี่ยบอกเจ้าของไปเลยบ่ย่านมันไป เออ เออไอ้แค่ว่ามันบอกได้ใจกูเป็นมาลาเรียขึ้นสมองเนี่ยบ่แม่นดอกกระสันมันบ่แม่นผีดอกกระสันเนี่ยอันนี้เขาว่าเป็น มาลาเรียกระสันเนี่ย เออโอ้แต่แต่เป็นตาญาณอยู่ได้ท่านอาจารย์อะไรมาให้เพื่อนเขาเลย <coughs> ไปหาหมอ เออหลวงพ่อพาไปหาหมอหลวงพ่อไปผู้จักกับหมอเจริญมาเนี่ยหมอเจริญวัฒนชูชาตินะนะ เออเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาเป็นโยมของ จังหวัดสกลนคร เป็นลูกของ โยมวิชิตสกลนคร วัฒนชูชาตินะ เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาเนี่ยนะบรรณเพิ่นเป็นผอ.อยู่ศรีธัญญา พระท่านอาจารย์ ผมอยู่ศรีธัญญาผมไม่ได้นอนหรอก เออไอ้ บ้านของผมบ้านพักนะผมออกมานอนข้างนอก ให้ท่านอาจารย์ไปพักอยู่หันก็ได้ ให้พักบ้านพักของผมเลย เดี๋ยวพยาบาลพวกหมอจะได้ทำบุญ นิมนต์ท่านอาจารย์ไปพักอยู่หัน อ่า นี่แหละผมอยู่ไกลบำราศนราดูรโรคติดเชื้อทาง ชวนร้อนอีกต่างหากมาลาเรียอะไรรักษาได้ทั้งหมด เอาก็เออเราไปพักน้ำเพลินมาเลย พอไปพักน้ำเพลินก็เลยไปหาภาพพันหวดเนี่ยนะไปหาหมอบำโรงพยาบาลบำราศนราดูร พอไปเขาก็ตรวจเช็คปั๊บ เขาก็หูแล้วว่าเป็นเชื้อมาลาเรียเป็นเชื้ออะไรมันเป็นมันจุดศูนย์มันเลยเด้ เออพอพ่อมากก็เลยให้ท่าน ท่านหวดกินมาเนี่ย เออวันหนึ่งก็หลวงพ่อก็ตรวจน้ำเพื่อกันมาตรวจหลวงพ่อมันมีมาลาเรียป่ะเพียงแต่ท่านหวดพอเดียวมีมาลาเรีย พ่อกินเข้าไปท่านหวดโอ้ยาเขาดีอีหลีสันพ่อกินเข้าไปแล้ว หัวตะกอนเนี่ยคือกันกับเอา เอาขี้หินมาตั้งไว้ทั้งหัวเนี่ยมันอืดถือจูสันเนี่ย มันอืดคือมัดมือมัดเว้นสัน พ่อกินเข้าไปแล้ว เหมือนกับมันถอนออกถอนเบาออกเบาออกสัน เออเอาไว้ว่าอะไรหายเราอะ บาเน่หลวงพ่อบาเน่หลวงพ่อเอ๊ะท่านเนี่ยเป็นประสาทหรือเป็นอะไรเนาะท่านเนี่ย บาเน่ พ่อไปหอดโรงพยาบาลประสาทได้พันว่าศรีธัญญาเนี่ย <coughs> หมอเจริญกับ พาไปบาเน่ไปตรวจไปตรวจประสาทบาเน่ ไอ้แผงประสาทเขาใหญ่เขาพ่อฝาผนังเนี่ย เออมีสายออกมาตั้งเยอะแยะ ใส่แข้งใส่ขาใส่ตีนใส่มือใส่หัวเดี๋ยวแม่มัดวนไปเขาตรวจประสาทวนไปแผลฝาฝาฝาผนัง วันหลวงพ่อก็ไปนอนนะเขาก็มาตรวจ เออเขาก็ตรวจตรวจตรวจ เออเสร็จแล้วหมอเจริญพอตรวจแล้วหมอเจริญก็มาไป ตรวจเสร็จแล้วยังครับเป็นว่า ไอ้พวกพนักงานว่าเสร็จแล้วครับ ตรวจเพิ่งเสร็จครับ น่าเสียดายไว้ว่าสนหมอเจริญว่า ถ้าผมมาทันผมจะบอกเอ้าท่านเอ็นเข้าสมาธิดูสิ ผมจะตรวจดู <laughs> ปอ ปอพลวาย ไอ้หลวงปู่หลวงปู่ไอ้หลวงปู่ชอบนะ ไอ้หลวงปู่นิมนต์หลวงปู่เข้าสมาธิสัน เครื่องตรวจตัวนี้นะผมว่าพอเขาสมาธิเครื่องตรวจตัวนี้ชื่อคิงนิ่งคิงนิ่งแล้วสันไปมันบอกขึ้นหนึ่งสี่ได้ เออ <coughs> คือคืนหัวใจแต่บอกชื่อคิงนิ่งคิงนิ่งแล้วสันผมว่า เออ อันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเขาสมาธิผม บ้านนี้เพิ่นว่าสิร้องให้หลวงพ่ออินเขาสมาธิบางหมด <laughs> เฮ้าโอ้โอ้น่าบ่โชคดีไว้ <laughs> <laughs> น้ำบ่โชคดีเขาตรวจแล้วก่อนนู่นสิเนาะ มาแล้วเขาก็เลยนั่งคุยกับผอ.อยู่หันนู่นไปสามสี่คนก็เลยนั่งคุยกัน บานี้มีมีออกคนหนึ่งคนประมาณสักกลางคนนี่แหละประมาณสักสี่สิบคนไป มากับญาติพี่น้องเขาก็คือเป็นประสาทลงไปญาติพี่น้องเขาเลยย่างน้ำกล ตามแขนมากก็ไปไปตรวจหมออีกนะ พอมาหอดหันมาเห็นพระเนี่ยพี่บ้ากับพระนี่ถือกันได้แต่เด้ พี่บ้ากับพระนี่ถือกันได้แต่ พ่อมาหอดกราบปลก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  กราบบ่จักเศร้าลงไป เออ กราบทั้งเก่าเทือลงไปแต่เฮาพอได้นับดอกมันมันกราบสักเทือลงไป ไอ้หมอเจริญเอ้าทำไมกราบหลายครั้งนักคุณว่าซั่นไงทำไมกราบหลายครั้งหลายครั้งนักก็ซั่นพออถามมันไป บาดฮะมันแม่นขึ้นมาเบื้องหน้านะ พูดอะไรเหมือนกับบ้าผมว่าเด้ เขากราบเก้าครั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของเขาก็ไม่รู้ผมว่าเด้ เฮาก็เลยได้สับโอ กราบเก้าเก้าเทือนไปเก้าวัดเพื่อความเจริญก้าวหน้าตัวเดียว เขากราบเก้าครั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของเขาก็ไม่รู้ผมว่า โอ้มันเจริญก็เจริญบ้าเนี่ยมันว่าละ เออ เฮาก็เลยจำเลยแต่ปางพุ่นเอาไป มาแล้วเขาก็เลยตรวจบ้างแล้วบัดหาหาสาเหตุบ่เจอท่านคิดอะไรไหม ท่านหนักใจอะไรไหมหมอเจริญพวกหมอถามมันไปบ่นะ เฮาเป็นนักพจน์นักบวชจะไปหานักใจอย่างเงี้ย คิดว่าเฮาสิตายคู่มือ เออขายหายใจบ่เข้าก็ตายหายใจบ่ออกก็ตายก็มีเท่านั้นแหละจึงไปนักใจยังเรื่องอื่นๆเรื่องโลกมันก็เรื่องโลกอยู่แล้ว ใจสิเฮ็ดหยังไปสิทำหยังก็เรื่องโลกมันก็เป็นอยู่จังซี่อยู่แล้วเฮาจะไปหานักใจ โอ้ยความหนักใจบ่มีหรอกว่ะ ก็หู้ยกมันมันมันเป็นเรื่องทั้งหลายทั้งปวงแต่มันปวดหัวนี่นะวะ มาเดี๋ยวมากเลย คุณนายไอ้คุณหญิงคุณหญิงไขศรีที่ตกเครื่องบิน เพ่นปัญญาของดอกเตอรเช่านะ หลวงพี่ หลวงพี่เคยไปตรวจตรวจตาไหมวะท่านบ่แล้ววะ เอานิมนต์ไปตรวจอาจารย์มอุทัยรัตนินดูซิวะท่านเนี่ย เพิ่นเป็นมูกันเด้ กับดอกเตอรเช่า ไปปัดลงลงไปตรวจตรวจตา ผ้าไปหน พ่อไปอาจารย์หมออาจารย์หมออุทัยตรวจเองเนี่ยปั๊บก็ซองตา เพราะท่านท่านเอ็นท่านพ่อเพิ่นเคยไปบวชอยู่บัน ไปบวชบันตาทำกันเลยเข้าเป็นพระพี่เลี้ยงเพิ่นสมัยนอนไว้ เอ้าท่านอิน ท่านปวดหัวไหมท่านโอ้ยก็ปวดนี่แหละที่มาหาเนี่ยก็เพราะปวดหัวโอ้ยตาท่านเอียงว่าท่านมันว่านะ เออตาท่านเอียงว่าท่านเนี่ย คือมันมองมองข้างนึงเนี่ยข้างนึงตรงข้างนึงเอียงมันงัดกันว่ามันว่านะ พอมันงัดกันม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 ันผิดมงเส้นประสาทมงหัวไปเนาะทำให้ปวดหัวแบบนี้ท่านเนี่ย ท่านปวดหัวใช่ไหมใช่แล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะตัดแว่นให้ แต่ตัดแว่นให้นี่ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยท่านจะเดินพิษเดินถูกกูสันเป็นว่ามันจะเบื่อบุญเบื่อ พอพองัดสายตาขึ้นให้มัน ให้มันให้มันตรงกันว่าสันเลยเดี๋ยวนี้มันสายตามันเอียงข้างหนึ่งว่าสันเลย เออวันนี้สิให้มันขึ้นไปหากันว่าสันเลย แต่ท่านจะลำบากสักหน่อยแต่อดเอานะอดทนให้รู้ว่า เราพยายามงัดสายตาให้มันขึ้นไปหากันว่าสัน ใส่แว่นว่าสันเลย เอาก็เออ โอ้คอมแมนความเขาอีหลีนะวะ พ่อใส่เข้าไปโอ้ยอาทิตย์หนึ่ง หัวเขาเลยหายปวดตั้งแต่ปานนั่นมาเลยเนาะไป เพราะนั้นเรื่องปวดหัวปวดหัวอย่าไปหาคิดแนวอื่นนะบางทีมันตรงเกี่ยวสายตากันมีได้ อันนี้บอกบอกให้พวกลูกพวกหลานในหูจักเอาไว้เพราะปวดหัวในสาเหตุเพราะอะไรเนี่ยควรจะไปตรวจสายตา ไปซองปองบริษัทบางบางที่มันสายตาเอียงเนี่ยถ้าไม่ปวดหัวได้ยังหลวงพ่อเนี่ยเจอมาแล้วเนาะไป เจอกับหลวงพ่อ หลวงพ่อไปตรวจอยู่ศรีธัญญาแผนโจบักใหญ่เนาะไป เออ ใส่มัดทำแขงน้ำขาน้ำขีในหัวก็ใส่บีบตับตับตับแมนมัดตัวลงไป เออเขาตรวจเส้นประสาทลงไป มาแล้วบ่หาหาบ่เจอ ที่แท้มันสายตา ตาเอียง มีอย่างบ่ เอาหมอบกราบลง คณะสงฆ์มีหลวงพ่อ คำใหม่ของเราเป็นประธานและคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน ได้มาคารวะ หลวงพ่อตามประเพณีช่วงเทศกาลเข้าพรรษา พวกเราท่านทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งหลวงพ่อ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ด้วยความความสะเพร่ามักง่ายความรู้เท่าไม่ถึงการประการใดก็ตามหลวงพ่อยินดีอโหสิกรรมให้กับพวกเราท่านทั้งหลาย ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมขอให้สมหวังดังปรารถนาดวงตาเห็นธรรมในที่สุดอหังคมามิตุมเฮหิปิเมคมามิตับบัง เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเบปมัชชิตวาปัสสะโซนปมัสสติโซมังโลกังปภาเสติอภามุตโตวจันทิมาอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลัง